กำแพงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะเป็นเครื่องยืนยันอะไรได้ต่อได้อะไรได้มากนักนะครับมันต้องมีแผ่นฟิล์มครับ แผ่นฟิล์มที่เหมือนกับเรื่องของพระเจ้าช้างเผือกพระเจ้าช้างเผือกเนี่ยแล้วก็มีความทรงจำของมวลมนุษยชาติที่อยู่บนแผ่นฟิล์มและที่สำคัญนะครับนอกจากเราจะมีแผ่นฟิล์มเรายังมีแผ่นกระจกอีกนะครับเป็นเครื่องยืนยันว่าสยามในอดีตเป็นอยู่อย่างไรกินอยู่อย่างไรแต่งกายอย่างไรนี่คือความภาคภูมิใจของชาวสยาม เขมรมีเหมือนกันครับแต่เขมรเขาไม่มีแผ่นฟิล์มเขมรเขาไม่มีแผ่นกระจกเขามีแผ่นฟิล์มและที่สำคัญเขามีกำแพงโบราณ กำแพงโบราณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขมรนี่แม่งภาคภูมิใจนักหนาเลยนะฮะคือแบบเอ้ยทุกอย่างแม่งอยู่ในกำแพงหมดเลยโดเรมอนเซรามูนคาเมไรเดอร์ ไซอิ๋วเฮงเจียพระถังซัมจั๋งแม่งมีหมดทุกอย่างฮะ นะครับแต่นะครับเขมรไม่ภาคภูมิใจเขมรอยากจะลืมแผ่นฟิล์มของตัวเองเขมรอยากจะทุบกำแพงทิ้งซะแล้ว สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกัน สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับวันนี้ มีอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะมายืนยันให้กับทาง FC เนี่ยได้อุ่นใจสบายใจว่า ถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะมีแผ่นฟิล์มเป็นการบันทึกความทรงจำของชาวสยามเรายังมีแผ่นกระจกอีกเยอะแยะไปหมดอีกหลายหมื่นหลายภาพเลยนะครับที่ไทยเนี่ยได้รับการยืนยันและได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศใครๆก็อยากจะเก็บรักษาไว้เว้นเขมร เขมรนอกจากจะไม่ภูมิใจนะครับนอกจากจะไม่สบายใจที่เรามีแผ่นฟิล์มที่เรามีแผ่นกระจกแล้วเนี่ยนะของเขาเองก็มีนะครับแต่เขาพยายามที่จะทำลายทิ้งแต่มันทำลายไม่ได้เพราะคนเขมรมันโง่ไงมันคิดว่ามันมีแบบนี้มันเอาขึ้นมาโชว์แบบนี้แล้วมันคิดว่าโอ้นี่เห็นไหมของเก่าของโบราณเขมรมีการไล่ลำมาแต่ก่อนเขมรมีวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบนี้มาก่อนเรียบร้อยเลยฮะ เรียบร้อยเลยคนป่าก็คือคนป่าคนโง่ก็คือคนโง่คุณเอาเพชรไปให้คนโง่เล่นคุณเอาเพชรไปให้คนโง่ดูมันก็ไม่รู้หรอกว่าเพชรมันมีค่าขนาดไหน รู้ไหมครับว่า แผ่นฟิล์มของคนเขมรที่มีการ เต้นรำมีการฟ้อนรำมีการ เต้นแบบเผ่ามูเซอร์แบบเผ่าซาไกพวกนี้หรือพวกเผ่ายาซูพวกนี้คุณรู้ไหมครับว่า อนาคตเนี่ยแม่งเป็นของที่ล้ำค่าแล้วหาได้ยากมากแต่เขมรแม่งจ้องจะทำลายทิ้งลบทิ้งบนโลกออนไลน์ลบทิ้งพยายามไล่ลบอยู่ตลอดนะครับแต่คนไทยแม่งไวกว่าลิงไงเข้าใจไหม คนไทยแม่งไวกว่าลิงแวบเดียวเท่านั้นนะดูดเรียบร้อยเลยเหมือนกูอ่ะกูก็ดูดเหมือนกัน นะครับลิงเรียกพ่อเลยนะอย่างป๋าหนุ่ยเวลาคุยอะไรก็แล้วแต่ใครๆก็บอกอุ้ยดูสิป๋าหนุ่ยแม่งคุยยันลิงหลับเลยไม่ใช่ ไอ้คุยให้ลิงหลับเนี่ยกระจอก ยังป๋าหนุ่ยนี่คุยไปคุยมานี่ลิงยื่นกล้วยให้เลยบอกป้าเอาไปกินนะเดี๋ยวหิวถ้าอิ่มแล้วมาเล่ากันต่อนะครับ สิ่งที่จะพูดวันนี้คือมันเป็นสาระบันเทิงอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าคนเขมรเนี่ยเขาไม่ยอมรับถึงเรื่องราวของบรรพบุรุษเขาแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็รู้คนไทยก็รู้ นะครับว่าเขมรไม่เคยยอมรับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ไม่เคยยอมรับสิ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะเขาจะไม่ยอมรับเลยแม้กระทั่งคลิปที่ได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นคลิปที่คนเขมรเนี่ยนะครับเขาใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับจะเห็นว่าเขาล้มวัวล้มควายเขาเอาควายมาเชือดแล้วก็เอาแต่หัวแล้วก็เอามาบูชาเอามาเต้นมันเหมือนลัทธิบูชายัญอะไรอย่างหนึ่งซึ่งถามว่าในอดีตมันมีเรื่องพวกนี้มีครับ มีฮะ เรื่องเชือดวัวเชือดควายแล้วเอามาบูชากันอะไรกันเนี่ยมีหมดนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าพฤติการลักษณะการแต่งกายของคนเขมรในยุคเก่าเนี่ยนะครับที่เราเห็นกันในคลิปไม่มีเสื้อผ้าใส่ มีแต่ผ้าเตียว ไอ้ผ้าเตียวที่อยู่บนกำแพงนั่นแหละครับไอ้ผ้าเตียวที่มันอยู่ตามคลิปวิดีโอต่างๆที่คนไทยไปดูดเก็บกลับมาแล้วเอามาเผยแพร่ใหม่เนี่ยนะครับไอ้คลิปพวกนี้แหละครับมันเป็นตัวยืนยันว่าเขมรไม่เคยมีเสื้อผ้าใส่ มีผ้าเตียว แม้กระทั่งนะครับภาพที่จะเห็นต่อไปนี้คือการยืนยันของชาวฝรั่งนะครับก็บอกว่าเขาได้เดินทางมาบันทึกภาพมาเก็บภาพนะครับมาดูการใช้ชีวิตของคนเขมรนะครับก็ปรากฏว่าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีไม่มีเสื้อผ้าใส่มีแต่ว่าอะไรครับมีแต่ผ้าบางๆปกปิดนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงก็อาจจะปกปิดจิมิจิโมอะไรเงี้ยนะครับส่วนผู้ชายก็ปิดกระดอเท่านั้นเองส่วนเสื้อนะครับคนเขมรไม่เคยมีใส่ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้จากเรื่องอะไรครับเรื่องของบันทึกของโจต้ากวนนะครับเรื่องของการบันทึกของชาวฝรั่งเศสที่เคยมานะครับอยู่ในดินแดนของเขมรไอ้ตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนเลยมันคือมันหนีไม่รอด นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เขมรเขากลัวเขาอยากจะทำลายเขาอยากจะลืมวัฒนธรรมของเขานี่คือสาเหตุที่คนเขมรเงี่ยนวัฒนธรรมไทยเงี่ยนความเป็นไทยอยากได้เป็นชาวเสียมอยากเป็นขอมอยากเป็นสยามเขมรมีความอยากเป็นหมดยกเว้นความจริงที่ตัวเองเป็นอยู่ทุกวันนี้เขมรไม่เคยยอมรับมัน และแนวโน้มท่าทีของการเคลมระหว่างชาวเขมรนะครับกับคนไทยเนี่ยมันจะไม่จบกันง่ายๆยังเป็นอย่างนี้อยู่อีกหลายปีครับจนกว่าเขมรนะครับมันจะตกเป็นเมืองขึ้นของจีนแบบ 100% อีกหน่อยเขมรก็ต้องมานั่งทาหน้าทาตาทาคิ้วเล่นอุปรากรจีนนะเล่นให้คนจีนดูอย่างคนจีนเวลาเล่นงี้ว่าอ้วตรงตรงเชงตรงเชงอ้วชื่อต่างโตตะดุงตรงเชงเอาโตมาตั้งตะดุงตรงเชงเอาตั้งไปไหนตะดุงตรงเชงแต่พออีกหน่อยเขมรเป็นเมืองขึ้นของจีน 100% ก็ยังไง เปรเมียงเปรียงไอ้ตะดุงตรงเชงโปรมางเปรียงตุยตะดุงตรงเชงสะออนปรอนเตียมอย <laughs> คนจีนบอกเย็ดแม่เลยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> อีกหน่อยใครจะไปรู้เลยครับ อีกหน่อยน้องเจนเนี่ยจะกลายเป็นผู้นำทางด้านอะไรฮะแฟชั่นแต่งชุดไทยไปเล่นงิ้วทาหน้าทาตาอีกหน่อยก็สเปซสปะมั่วกันหมดนี่แหละครับคือสิ่งเดียวที่เขมรเขาหวาดกลัวมากเขาไม่อยากให้มีวัฒนธรรมเก่าๆของเขาปรากฏบนโลกออนไลน์ เขมรครับ คุณจำปี 2015 ได้ไหมหรือปี 2013 เนี่ยที่นะครับคณะกรรมการยูเนสโกเขาบุกไปถึงกรุงพนมเปญ แล้วคุณแต่งตัวอะไรไปต้อนรับเขา คุณโชว์ระบำอะไร ในการระบำนั้นคุณสวมชุดอะไร แล้วคุณพูดว่านี่คือการละเล่น เป็นการละเล่นประจำชาติเขมร และชุดประจำชาติเขมร คุณจำได้ไหมคำพูดนั้น วันนี้จบแล้วครับ ประเทศคุณเนี่ยไม่มีวันนอกจากจะไม่มีวันเจริญแล้วเนี่ยนะครับ แล้วประเทศคุณเนี่ยจะไม่หลงเหลือวัฒนธรรมแม้จนกระทั่ง เขมรจะไม่หลงเหลือความเป็นคน อยู่ในโลกใบนี้ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดนะจ๊ะนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็เรียนเชิญเลยเหมือนเดิมเป๊ะนะขี้เกียจพูดเยอะเจ็บคอ นะครับไว้พบกันใหม่คืนนี้2 ทุ่มมาเจอกันรับรองมันสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนป๋ามาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ซูลูแซมบาลู ซูลูบาชิกา ซูลูแซมบาลู ซูลูบาชิกา คินคียาสกเล ยูซีฟาลิกา คินคียาสกเล ยูซีฟาลิกา อาบูดาลีมันอากาลู อากาลูลีมันอาบูดา อาบูดาลีมันอากาลู อากาลูลีมันอาบูดา ซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิซุม ซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิซุม ซุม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  ซูลูแซมบาลู ซูลูบาชิกา ซูลูแซมบาลู ซูลูบาชิกา คินคียาสกเล ยูซีฟาลิกา คินคียาสกเล ยูซีฟาลิกา อาบูดาลีมันอากาลู อากาลูลีมันอาบูดา อาบูดาลีมันอากาลู